ก็มีฝั่งเรานะครับ มี Butterfly เนาะ อารัน แล้วก็โมตอส วอลเล็ต แล้วก็แวนนะครับ ฝั่งนู้นก็มีนาคอสนะ แล้วก็ คิวกรอสเหรอ แล้วก็นัทยาอลิสนะครับ แล้วก็ไวโอ ก็ฮีโร่สูสีนะ ผมมองว่าสูสี ไม่ได้ ดูต่างอะไรเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ต้องลองดูครับว่า สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง จะสู้ได้ไหม เอ่อ เพื่อนออกหรือเปล่าเนี่ย ทำไม อ๋อ นึกว่าออกนะ เห็นไม่โหลด ก็ลองดูกันไปครับ เกมนี้ก็เป็นตาที่สองเนาะ ก็เมื่อกี้เล่นตาแรกของวันก็ชนะนะครับ ก็เลยคิดว่ามันก็อยากให้ชนะไปเรื่อยๆนะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
จะได้แบบขึ้นไวๆนะ เกมเนี้ยเรามีบัฟ เอ่อ เป็น Butterfly เนี่ย ถือว่าถ้าเขาเล่นเป็นเราก็ค่อนข้างได้เปรียบนะครับ มันจะมีปัญหาแค่ตรงแทง โอ้โห เวทคู่ขนานเข้าคีปยังไงก่อน อาริสยืนกับนัทยานะ
First blood! You have defeated an enemy!
เกือบดิ้นนะ เกือบดิ้น โชคดีที่ว่าเรา
An ally has been defeated.
แบบ เรา ต้องเล่นรีบ
An enemy has been defeated!
จ่าย skill นะครับ ก็ไปดูว่า เอ่อ ไหวไหม มันก็เป็นการดีครับที่เราแบบเล่นรีบจ่าย skill ก่อน
ช่วยด้วย
ว่าไม่งั้นคือ เพื่อนเราจะเล่นลำบากนะครับ อันนี้ก็ต้องออกเป็นโจมตีมาก่อนนะ เพราะว่า เรายืนบวกสู้เขาไม่ได้นะ เวทเขาแรงนะครับ นัทยากับไอ้นะฮะ โอเค
Dragon and Slayer have appeared.
เดี๋ยวขอเตือนเพื่อนก่อนนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอ่อ เหมือนเขาจะเอา dark อยู่หรือเปล่าเพื่อน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ
An enemy has been defeated.
แล้วลองลองแวะไปดูก็ได้ เหมือนจะมีคนทักมาหรือเปล่าได้ยินเสียง Messenger เด้ง อ่า น่าจะใช่นะ แต่ไม่รู้ว่าใครทักมา
Dragon has been defeated.
ส่วนได้นะครับ โมตอสผมกำลังวิ่งไป ไม่เข้านะ เราไม่มีรองเท้าอะ
Ultimate.
สู้ยาก
Double kill.
ไหวปะวะ ข้างบน แตกนะ สวยงาม เพื่อนเล่นดีนะครับ สุดยอดเกมนี้ เอ้ย บัสบัส ยังไง โอเคฮะ
You have defeated an enemy.
สู้ได้นะ สู้ได้ สู้ได้ เฮ้ย ผมฟรีว่ะทุกคน
An enemy has been defeated.
ยืนแรกเลยนะ
Ultimate.
Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated.
ผมนี่ ใช้คำว่ายืนแรกเลยนะ
Your team has destroyed a tower.
ก็เกม ไฟแบบนี้เดี๋ยวขึ้นเป็น
Your team has destroyed a tower.
ของตีมาก่อนนะ play safe ดีไหม ควรกลับบ้านไหม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
สวยครับ ก็เราน่าจะเคาะป้อมกลางออกแหละโอเค เพื่อนไปรอล่างให้
An enemy has been defeated. Onslaught. Your team has destroyed a tower.
ได้ทั้งคนได้ทั้งป้อมนะสวยงามอยู่ สำคัญคือนาคอสถ้าจับยากนะ
An enemy has been defeated.
เอาพลังโจมตีมาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวชิ้นต่อไปน่าจะขึ้นเป็น Thunder Call
Dragon has been defeated.
ไอ้เหี้ยลั่น เอ้ย ไปตีคลิปเลย งง
Your team has destroyed a tower. No escape.
เอาตันให้สวยงาม
Ultimate. Bloodbath. Ultimate. Double kill. Eight. An enemy has been defeated.
โอเค ตายหมด นะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย เรามีรถป้อมนะ เราขึ้นบ้านได้อยู่นะ รอรถป้อมโดนยิงก่อนนะ โอเค ได้ป้อมนะ
Your team has destroyed a tower.
โอเค สวยงามฮะ อ้าว เรียบร้อยฮะ ตันอย่างนี้
Shut down.
เดี๋ยวขึ้นเป็น
Dominating.
Thunder Call มาก่อน
An ally has been defeated. Shut down. Onslaught.
ก็เดี๋ยวกลับไปเอาฮิวก่อนเนาะ เฮ้ย เขาไล่ปะ เขาไล่ผมสวนได้นะ ผมมีฟิชเชอร์อยู่ เอ้ย เพื่อนมอตอสเองไปคนเดียวเด้อ
กลับไปกันบ้านก่อน
Shut down.
ฟิชเชอร์ออกมานะ
Your team has destroyed a tower.
สวยงาม
Dominating.
เราต้องกลับบ้านละทุกคน
Double kill. An enemy has been
สวยครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
defeated.
ก็ถ้านาคอสเขาเสีย skill สไลด์ไปเนี่ย เราก็จับเขาได้นะ ก็ตัวนี้ดูเลยยังไม่ค่อยคล่องเขาน่าจะจับสไลด์ไม่ได้
Dragon and Slayer have evolved.
ก็เดี๋ยวผมจะไปเอาป้อมบนเนาะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โอเค อัพสตันนำนะเกมนี้
Your team has destroyed a tower.
Legendary! An enemy has been defeated.
น่าจะได้สามทาง
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
เฮ้ย
super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
ผมไม่น่าจับเขาได้ ผมไม่มีอันนี้
Ultimate!
โอเคจบ ไม่ตายนะเกมนี้ ก็ถือว่าเข้มอยู่ โอเค